สวัสดีครับ คลิปนี้ เอ ทู พี ขอแนะนำส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับของเหรียญคิงที่เราควรต้องทำนะครับ คือการเอาที่อยู่ของเหรียญ King King Light Token ไปติดตั้งไว้ที่ MetaMask นะครับ เพื่อถึงเวลาแล้ว เราจะได้ใช้ได้เก็บเอาเหรียญคิงไปเก็บไว้ที่ MetaMask และเอาไป Swap หรือจะโยกไปที่อื่น เพราะฉะนั้นเรามาดูขั้นตอนกันครับ ขั้นตอนการที่เราจะต้องเตรียม เตรียมไปสร้างกระเป๋า โดย <coughs> ครับ โดยเรามาเอาที่อยู่ของกระเป๋านะครับเนี่ยที่อยู่ของกระเป๋านะครับ ของกระเป๋า King นะที่อยู่ที่อยู่ บี เอ็น บี นะครับนะเราได้คัดลอกมาแล้ว เราก็นะแตะเข้าไป คัดลอกเห็นไหมคัดลอกที่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปติดตั้งที่ MetaMask อย่างไรนะครับอ่ะเราไปเข้า MetaMask กันนะเจอแล้วเห็นไหม MetaMask หน้าหมาเนี่ย <laughs> หน้าหมา MetaMask กดเข้าไปครับ อืม MetaMask MetaMask <laughs> ครับไป Security Authenticator in order อ่านะครับ ใส่ Security เข้าไปแล้วนะณขณะนี้เราได้คัดลอกติดนิ้วมาแล้ว เราก็ไปเข้า MetaMask กันกำลังโหลดอยู่ครับกำลังโหลด รอสักครู่อีก สามสิบ วิมา <laughs> นะมาเกินหน้าด้วย <laughs> โอเคเห็นไหมมาแล้วนะกระเป๋า Wallet Smart Chain โอเคนะนะเกี่ยวกับ Smart Chain อมรสองนะที่อยู่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย บี เอ็น บี อยู่นี่ เราต้องใช้นะ chain สำคัญมาก chain บี เอ็น บี กดไปเลยครับนะอืมเราจะไปไหนอ่าเราจะมา add ใช่ไหมนี่ add เราจะให้มาอยู่ในนี้ <laughs> ให้เหรียญ King มาอยู่ในนี้เราก็เลยต้องมานะ import token นะครับ import token กดเข้าไปครับเนี่ย import ครับ กดไปด้านล่าง import แล้วก็มากดด้านบนครับ กดด้านบนนะด้านบนสูงสุดนี่ขวามือ อ่านว่า custom token กดเลยครับ เห็นไหมกดแล้ว กดแล้วมันก็จะมาเปลี่ยนเนี่ยนะอ่ากดมาแล้วก็มา token address วางครับ แตะแล้วก็วางเห็นไหม วางปั๊บมาไหมครับมาไหมเนี่ย จี เอ็น โอ ไม่มาเคาะไปทีนึงอันนี้ไปแตะ มาแล้วครับเนี่ย เค ไอ เอ็น จี อ่านว่า King แล้วก็เลื่อนดู Token Decimal สิบแปด แล้วก็เขียน Import นะครับ Import นะกดไปเลยครับ Import กดไปปั๊บ นะมาไหมมาไหม กดอีกทีอืม นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ Import token เนี่ยมาแล้วเห็นไหมตรงข้างล่างโอเคถึงพอดีเลยเห็นไหมนี่นี่นี่ นะมีสัญลักษณ์มีสีสัน นะศูนย์คิง โอเคเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองสั้นๆง่ายๆ นะคิดว่าคงทำกันได้นะครับ ไม่ยาก ก็ขอ จบเพียงแค่นี้การติดตั้ง เหรียญคิงนะครับ มา ให้มาอยู่ที่ Metamask นะเอาไว้ใช้งาน เดี๋ยวจะได้เอามาเก็บเหรียญ แล้วเอาไปขายที่อื่นหรือจะไปเอาไป Swap ก็ตาม ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้ขอให้พวกเราทุกท่าน กดติดตามช่อง a two p tv จะได้มีสิ่งที่ดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับสวัสดีครับ